มีเก่าคือกันนะ ขั้นพอต้อยแขวยิ่งบอกขั้นต้อยแขวยิ่งบอกบ่ได้ยืมคือบ่ได้เว่าน้ำโมเนาะ
ครับผม
ต้อยเจ้าของอีนางนัชชาน่ะ
ครับผม
เก้าชิบเลยเมื่อลูกเด้อ
ครับ
ต้อยออกเมื่อเลย ยืมน่ะบ่ท่านต้อยยืมน่ะ
ครับ
สมควรผากต่อไป
ครับ <chuckles>
มึงนี่ผู้ด่ามากแล้วมึงแล้วผู้ที่ผักขาวแล้วขับเก่าถึงแล้วขับแล้วผักแล้วขับแล้วเนี่ยตัวนี้คลิปเก่ากับมึงแล้วขับแล้วความฝันกับมึงเขาไม่คู่หาเก่าถึงแล้วขับแล้วเว่าจังถือได้อยู่นะ โอ้ยถูกหันใจนั่งบอกใจทางใจ กัดหดปากจะขอ เป้าหลายนะจะเป้าไปหนังได้ยืมก็ได้ โอ้ยฟังน้ำกับบอกขัดเนาะ
ครับผม
เพราะฉะนั้น แขวยิ้มต้องอยู่ต่อไปเนาะ
ครับผม <chuckles>
แน่เนาะ นางล่ะ เพราะฉะนั้นโปรดวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยเนาะ
ครับผม
เขาไข่
แตงโมค่ะ แตงโมจ้ะปู่
เขาอีนักแตงโมลูกโตเบอร์เลยได้มาเรื่อยๆมือแรงให้คือได้หลายได้ไปได้มาได้มาได้ไปรู้นี่ล่ะ
ขอถวายปู่ได้บ่หลายปู่
ไม่เป็นไรเท่าไหร่พ่อไม่ได้ว่าขออย่าหลุด90
จ้าปู่
เนาะ
จ้าจ้า
แม่ว่าอะไร พอหลุด 90เนาะ
<chuckles> ครับผม
ขั้นหลุด90บ่ได้
จ้า
เข้าใจโอเค
ค่ะ
โอเคครับ
พอ 19บ่ได้คือมือบ่ มือบ่ให้ใช้ค่า19ขี้เดียด คือข้างมากกว่า90คือมาเลย
<chuckles> ครับผม
เนาะ
ครับ
90สัญญาใจ90ได้ยินไหม
ได้ยินจ้ะปู่
เดือนจ่อหม้อไก่มาแล้วนะ ครับครับจึงร่างแต่โมถึงมิโชคมิราบมิโชคมิหมายมือพอผู้ขาดถือไปถือแล้วเด้อ
สาธุ
พอเปลี่ยนใหม่บ่เลยบ่เปลี่ยนขี้ข้านเปลี่ยน สำหรับอีนางแตงโมวันที่16จะมีโชคใหญ่ไว้นะ ได้อีนางแตงโมถือได้โชคอยู่เด้อ ไม่เป็นไร เขาขาย
ขาเหียนค่ะปู่
สาธุ
อีนางขาเหี้ยนว่ะ
จ้า
เดี๋ยวดูก่อน อีนางขาเหี้ยนวันนี้ไปทำความสะอาดจะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมา
จ้า
ได้จากไผได้จากช่างถือ
<laughs>
เป็นหยังช่างถือใหายเงินเราเรื่องได้โชค
จ้า
ข้างแรงเนาะ
ครับผม
มาเปิดกลางทางเนาะ
จ้า
ช่างถือกับชื่อเฉยคือเห็นงานดีดีเลย จะไปด่าเขาแล้วอีนางขาเหี่ยแต่เขาเมียกับพ่อแห้งแล้วนะแต่เขาตับบักหุ่งให้กินก็คือว่าบุญเราเลย
ครับผม
แม่งบ่
จ้า
ครับ
แต่ห้องต่ำบ่ใช้หอผงคือรถมาสิแซ่บไปจังไรแม่งบ่ ว้าย ช่างถือถือว่าควรช่างถือให้ฟังเด้
ครับผม
อย่านเมียคือหยัง
<chuckles>
ช่างเป็นไว้นั่งก่อน พ่อไปจอบเบิ่งเลยช่างถือย่านเมียเด้อบาดใจแท้ลืม
<chuckles> ครับ <chuckles>
อืม
วันพาออกตะวัน
เฮ็ดจั่งใดล่ะปู่
คือเป็นจังซั่น เฮ็ดงานเข้มแข็งว่าฉันเนี่ยหอยบานยันเนี่ยนะว่ะ เออกินน้ำข้าว เดี๋ยวเฮ็ดให้กินเด้อ มาคักมาเลยเอาใจเมียกับเป็นไหม
เออ
ช้างเฉยมาเป็นจังซั่น คือเฉยว่ามันธรรมดาเด้อ
ครับผม
เฉยแต่คือหนังว่ะ
เสยแต่เสื่อนบ่ปู่
ว่าคือของอีนางหนักหน่อยโอ้ ทำไมนะบูดนะบูดอีวันมาเขือบูดตั้งเมื่อวานเมื่อก่อน งานกายไปกับว่าอะไรเรื่องนี้
<laughs>
จังเหม็นหนังเนาะ เออว่าเปิดเอาวันพระพอจะบอกขวัญ โอ้ยว่าได้ว่าขวัญว่าแต่ความกินได้พอ เอามาทางบอกขวัญลูกเขยเพิ่งแค่ พักเลยเนาะ โอ้ก็เป็นจังทางแล้วว่ะ มาทางเกิดจากว่าทางมึง หันว่าวันพระกับว่าขวัญคนนะพอหันมือวันพระจังแม่อื่นหนังมาถึงสถิตว่าค่ะ ว่าไม่ใช่หายใจว่าเนาะ
ค่ะปู่แม่นอีหลี
เห็นอีหลี ว่าเบาเลยถามอีร่างหนักหน่อย มันมากกระชาดฝั่งก่อนข้างกับ ผู้นี้กับเบียดมากข้างคือยางด้านต่ำเขาหลายนั่น ผู้บวชกับเร่งดวงคือละ บวชกับว่าแล้วเร่งยักษ์บัดหนา นอนนอนนอนมากกว่ากันคือเนาะ โอ้ชีวิตเนาะ หายว่าอีร่างขาอย่างไป ช่างเถอะขนาดเมื่อยเขาดอกกันเรื่อยๆมาหอดบันยันเมื่อขึ้นอย่าง
อย่างเมื่อ
เออยันเมื่อ ยานขึ้นอย่างหนึ่งยานเขาอ่ะ กินยังเฮียนกินยัง กินยัง ไอ้พ่อพระเอิญเฮียนกว่าเอิญนะ
แม่นอีหลีล่ะปู่
เออกินยังเฮียน
เออแล้วเอิ้นเฮียนเด้เดี๋ยวนี้
อยาก เอออยากนะไปคือกินก็เฮียน คักว่าไง เจ้าอยากว่าเขาจะจำให้กินอันนี้ เอาแต่เมียก็เป็นนักมาทางคืนนะ เอามาทางไหนผัวอีกกระดอกกระเดือก
จ้าปู่
จะถิ่มเลยจะถิ่มเลย
จ้า
แต่ว่าบ่แน่อยากจะเขาถิ่มอีน่าขาย
เฮ็ดหยังก็บ่เป็นติ
จ้างเฉย เพิ่งนั้นก็ว่าเป็นไทยเป็นตะกัว เนาะ
จ้า
มาช่างเป็นจังค่ะ อ้าวถือได้โชคก็บอกได้โชคน้ำทางเฉย
จ้า
เนาะ
สาธุ
เออใจเย็นใจเย็นลูกได้ได้ได้เนาะทำดีได้ดีเออปฏิบัติไปเรื่อยๆนะลูกนะ
จ้า
เดี๋ยวพ่อจะมีรางวัลให้ไปเรื่อยๆเออ
จ้า
ไม่เป็นไร
จ้า ต้องยิ้มกับปู่
สาธุปู่
เออ จานผู้ใดมาว่าเป็นตะเว่าขวนกับว่าเว่าดอก เบิ่งก็
<laughs>
อันนี้กับว่าเว่าคือกัน
ครับปู่
ของยืมบ่เนี่ย
ครับคารวะปู่ครับ
ยืมบ่เนี่ย
ครับ
พอโชคน้ำเขาว่าขอถามเลยว่า เขียนเป็นแขนไว้เลยเรื่องเว้ากับตัวเมียเลย
<laughs>
เย็บถือไปละยืมเลย
เหยียบถึกไว้แล้วปู่
ไม่ได้หน่อย
ได้หน่อยติปู่
นี่ละคนขี่ซี่คือ อยากได้หลายไปชื่อหน่อยไปจังสี่เลย เพราะเราเอาแต่ความจริง
ครับ
ได้ยิบหนึ่งมึงเหรอ
<laughs>
คือได้หน่อยโอ้ยยืมมันได้หน่อย เขาว่าคนขี่ชี้ถือของ
ครับ
ชื่อกุ้งแน่ชื่อกุ้งแน่ว่าท่านว่า ไปชื่อกุ้งแน่บาท กุ้งหลายหลายกุ้งเขาคู่หนึ่ง
เอากุ้งตาย
บ้านเมืองเขาคือคู่ละ50 60ชื่อกุ้งได้ขอแบ่งขาย5 บาทได้บ่วะ
<laughs>
กุ้งเขาเป็นคู่
ครับ
ไปถามชื่อ5 บาทนะยิ้ม
ครับผม
เพื่อนชื่อ50 60
ครับ
เขาชื่อ50 60เยี่ยมชื่อ5 บาทไง
ซื้อ5 บาทติปู่
ที่หลาน
ครับ
แต่ว่าคือได้หน่อยก็เพิ่นมาสั่นว่าเอ้าเจ้ากระเบิ้งแล้วเขาเพิ่น50 60เรา5 บาท ได้หาตูยังดีแล้วเด้เขาว่านั่นนะ
ครับ
นี่แหละ อยากได้ทอเพิ่นมันบ่ได้ได้ยืมมันบ่ถือทอเพิ่นน่ะหูจักบ่
ครับ
นี่แหละพ่อเปรียบเทียบให้ฟังบ่มีหยังหรอกบ่ได้ว่าขวัญหรอกว่าความจริงนะ
ครับผม
ของไผอีกบาททั้งหลาย
จ้าปู FC ปู
อันนี้ FC รู้ว่าบุญมาทั้งอีนั่งก็ได้อาหารแรกอาหารเช้าอาหารดึกอาหารโจรพวกเราว่าฉันได้ฮอดโจรปนน้ำก็คือปนนี่หรือพอตายเรียกว่า
แม่ งานทอง
แต่ยังว่ามันวิ่ง
งานทองไป
แต่ยังว่าเจ้าอีหยังว่าใช้ผักอีตูอีหยังว่ากินน้ำแช่แค่นะว่ากินไปกินมาดื่มไปกินมาหงายหลังชวน
อยู่กินมันหมอนึง
บักแค่อีกกระต่ายชวน
<laughs>
อย่าเฮ็ดอีกแล้วเฮ็ดอีกบาทนี่ตายหมด พ่อกับวิ่งพ่อจักอันใดเป่าว่าเป่าจักใจจับคือจับคือแล้ว จักออกรอบไหนรอบไหนมาจักใจจับคือเมาขนาดนี้กูไม่เมาเหล้าแต่กูไม่รู้ว่าเมาอะไร
พัฒนาก็เป็นพัฒนาไปปู่
พัฒนาก็เป็นสามัคคี สามัคคีก็เป็นดาวโจร เปลี่ยนไปชั่วชั่วเลย กันงอนน้ำอมฤตนี่นะ หมอนึงกับเมอแล้วแต่หมอ หามันยืมกินหมอได้ก็คือกินหมอเฮ้ยมันคือ
<laughs>
เกลี้ยงปั๊บ
น้ำก็บ่เหลือ
เอา
มันกินเปลืองก็ดอกกระเดือ
สี่ถ้วย
มึงเท่าไรกับหมอเนาะ บ่เป็นทางจะใช้หลาย มันแคบ
มันแซ่บ
มันคือให้คนหลงหลายข้างไข่นะมันจะตาคือ เลขหาไปเลขสูงนะ เฮ้ยเลขเก๊กก็เลขแปดไปเลขเป่านะ เนาะ เอาไม่เป็นไรเอาใหม่วันนี้ไม่เป็นอะไรปกติดีนะลูกนะ
ครับผม
เอาอวยพ่อให้ลูกให้ร้านมือโขกมือหลักมือโขกมือมันสุขภาพแข็งแรงสู้ต่อไปสู้ต่อไปรายวันและรายเดือนและรายปีโอ้ยมีหลายรายนะลูกเนาะ เอารายวันให้มันหลอดสักก้อนมือเนาะ
ครับผม
จ้า
โอเค ของใคร
อันนี้ก็ FC กันจะปูฝากมาทางช่องเสียเอกับกองพอ
อันนี้เอฟซีร่วมบุญมาฝากทางช่องบักเขียอีกมันเขียนได้หรือมันอยากนอนตลอดคืนเพราะว่ามันบ่ได้เขียนได้
พี่จะลูกละเขียน
บ่ได้เขียนแค่แน่นอน
บ่ได้ยิน
มือจะอ่านกับ <laughs> รักอย่างเดียวว่ากูว่าสนใจไพ่ทั้งสิ้น กูนอนเนาะ เป็นอาจารย์ที่ว่าเขียนว่าขี่ข้านขึ้นอย่างนี้
ดีอยู่ปูอาบน้ำอยู่
ใครก็ไปร่างรถให้พ่อ
จ้า
มันก็อาบตัวว่ามันแต่มันก็เหม็นเจ้าของ มันบ่อาบก็เกินไปทุกคนแม่ว่าค่ะ อ้าวให้ลูกหลานมือโขกมือหลามือโขกมือมันสุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลนองให้ทองไหลมา เพียง เป่าเราเห็นว่าความเพียงเฮี้ยงหนากันว่า
จ้าปู
อันนี้ของใคร
จานบอกเสียเอกปู
บอกเสียเอกว่ะ
จ้า
มาดูสิ มันทำไมขี้ขานจัง น้ำก็ไม่ยอมอ่านถอดแหวนขี้ต่างหาก บางวันหาแหวนไม่เจอ อีรักก่อนมึงเสียงกูบอกมานี่ว่ะ โอ้ยมือไหนว่ามันถือผ้าหัวชักหัวขวาง คือพวกคือเกิดคือขี่ไรคนนะ บักแค่เอกถามมาถึงมือโฉกมือหลักมือโฉกมือหมันมือนี่ว่าพ่อแม่
ครับ
มือนี่คือไรร่างบ้านไง